คู่ตอนบ่ายเนี่ยบอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอน มาดูคะแนนกันก่อนครับในกลุ่มที่ผ่านมาเมื่อเช้าครับ
ครับหลังจากที่กีฬานครนนท์ชนะสุรนารีวิทยาครับจากหนึ่งคะแนนตอนนี้เป็นสี่คะแนนเป็นทีมนำแล้วนะครับแล้วก็เทพมงคลรังสีมีสองคะแนนจากการชนะสามต่อสองจากบดินทร์นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วคู่ที่กำลังจะเจอกันวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นก็คือวันนี้ค่ะ คู่ที่กำลังจะเริ่มเนี่ยคือเทพมงคลรังสีเจอกับบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ
สาวที่เธอเหลียวรับบอลเหนียวเท่าเทพมงคลหรือเปล่าโรงเรียนเทพมงคลรังสี หนึ่งเดียวจากกรุงเทพมหานครโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี อาจารย์อภิวัฒน์ครับปาดวีดให้สัญญาณเริ่มเกมครับ
ใช่ค่ะ เสิร์ฟโดยเบอร์เจ็ดค่ะนภัสสร เสิร์ฟมาบอลแรก เข้าจุดค่ะ จ่ายไปหัวเสา ตีประคองไป บดินทร์ยังรับได้ บดินทร์ under แก้ไขมาที่หัวเสาลูกนี้ชิดเน็ตไปนิดนึง ตีฉลับบล็อกออกไปค่ะ เปิดมาอย่างสวยงามนำไปก่อนหนึ่งแต้มค่ะ บดินทร์เดชาอืม
อ่า
และนัดแรกที่เขาโค่นแชมป์เก่าลงมาได้นะฮะ
ครับก็
ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
ต้องรอดูวันนี้ว่าเจ้าภาพเนี่ยจะจัดการได้หรือเปล่า
ใช่ครับ โอ้โห
มาค่ะลูกนี้
มาครับมา
สวยงามมากเลยค่ะลูกนี้
อาจารย์ถึงขนาด เชียร์ชูผ้าพันคอเลยครับ
นี่ โอ้โห
นิชากรครับตบ
หลอกหัวบล็อก
เต็มหน้าบอลครับแล้วก็เป็นบอลของเทพรังเทพมงคลรังสีครับเสิร์ฟมา วางมาลูกนี้แล้วบอลเร็วครับเรียบยังครับยังงัดมาได้แพนเค้กไว้เอ้าแม่อุตส่าห์รับลูกยากได้แต่มาเสียง่ายๆครับ โอ้โห
ต้องชมบอลแรกก่อนแล้วกันนะครับว่ามามันจะตายอยู่แล้วครับแล้ว
เออ ครับ เนี่ยโอ้โห
นี่ครับไปบ้าบินแพนเค้กมาได้แล้วยังไงครับ
โอ้
ไม่ได้พิมพ์แชทคุยไลน์กันมาก่อนครับ
โห เออไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะเออ เสิร์ฟมาลูกนี้ชนะตาอ้าวเสิร์ฟดีด้วยครับแล้วก็ต้องแก้ไขครับแม่แล้วมันเลยมาเลยครับโอ้ย
โอ้ น้องดิวบอกว่ามาไม่ทันแน่ครับ
ต้องต้องบิวใส่มือก่อนเลยอ่ะ
ลุก ใช่ครับ อยู่ตรงกลางเลยครับตรงโซฟานั่นแหละครับ มาเชียร์ลูกศิษย์ด้วยครับโอ้
พอเอ่ยชื่อผอแล้วได้คะแนนเฉยนะครับครับ
ใช่ค่ะ น้องๆกลัวผอจะยิ้มเก้อค่ะ
โอ้
เลยนี่แหละค่ะเคาะวางมากลางคอร์ตสวยๆ
ช้าไปหน่อยครับ อย่างนี้แหละฮะน้ำมันดีเซลของรถ รถไฟแม่น้ำแควครับ
หัวรถจักรเหรอ
ครับ
รถจักรครับ
คะ
รู้จัก หาครับ
โอ้
หยอดข้ามมาเอาไม่ได้ผลครับแต่ว่าบอดี้ได้บุกแล้วก็หยอดมากครับยังรับไม่ได้เซตมาลูกนี้สามเมตรตีเอาครับได้ครับ ตั้งมาเคาะข้ามไปเหมือนกันลิเบโรตั้งมาได้เซตมาลูกนี้ตีเอาครับเอาคืนบ้างแต่ยังรับได้โอ้โหบอดี้สุดยอดครับเซตมาลูกนี้ตีที เอายังพุ่งรับไม่ได้เอาแล้วครับเสียไปครับไล่ไปแล้วครับ
โอ้โห ใช่ครับมันแบบนี้มีที่ไหนล่ะครับมีที่นี่ครับช่อง เจ็ด เอช ดี ครับโอ้มันเหลือเกินครับนี่บอลเล่นักเรียนนะครับเนี่ยโอ้โห
โอ้
สู้กันสนุกมากเลยค่ะ เนี่ยลิเบโร
โอ้
โอ้แล้วต้องเก็บแต้มได้แล้วนี่ถ้าสมมุตินะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เชียร์นะพูดเป็นการสมมุติ
กัน ค่ะ ค่ะ
จะในแนวให้คุณผู้ชมเข้าใจถ้าบดินทร์ได้ ชนะเนี่ยแต้มมันจะเท่ากันหมดเลยมันสูสีกันหมดมันจะเป็นเห่มือนงูแผ่แม่แบ้ฮะ
ใช เออแม่เบียร์ค่ะแม่เบียร์
แม่เบี้ยแม่
โอ้มาดูกันต่อครับ
มาดูกันครับจังหวะนี้ตีลูกนี้
โอ้
เรียบร้อยครับบดินทร์เดชา
ปิดเซตไปได้เรียบร้อย
เอาครับ เซตแรกครับเป็นของเจ้าบ้านครับบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีครับ ตีลงไปพลิกนิดเล็กน้อยทำให้เสียจังหวะครับแล้วก็ไปลงแดน หลังครับ
มาค่ะเทพมงคลรังสีเสิร์ฟมาแล้วบดินทร์เดชารับบอลแรกจ่ายมาโค้งหลังมือซ้ายตีประคองมาเทพมงคลรังสีจ่าย นี่แหละค่ะโค้งหลังเป็นแต้มไปเลยค่ะ
เอาครับ แต้มแรกครับเป็นของเทพมงคลรังสีครับอ่าดูครับตีลูกนี้โอ้โห เฉียบขาดมากครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแต่น้องเล่นดีมากเกมหน้าเน็ต
ไกลๆ
โอ้
เอาครับ
มาแล้วค่ะเป็นเกมบุกของเทพมงคลรังสีเลือกจ่ายน้องน้ำผึ้งคนดีคนเดิมนะคะ
ได้ครับจังหวะนี้ลงไปครับ น้ำผึ้งครับหมายเลขสิบเอ็ดของเทพมงคลรังสีครับ ไปลงแดนหลังเลยครับดูภาพช้าครับ เซตมาให้
นี่ค่ะ
ชัดเจนนะครับ
เทพมงคลรังสีเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมารับไว้ได้เซตมาลูกนี้แตะบอลหยอดรับไม่ได้ เซตมาอีกทีครับตี อ่า
เป็นทัชบล็อกออกไปครับ ตกไปโดนบล็อกของบดินทร์เดชาครับแล้วบอลออกไปเป็นแต้มของ กาญจนบุรีครับ
เนี่ยครับโอ้เห็นเห็น
นี่ครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้ครับเทพมงคลรังสีรับได้ครับ ตีบอลเร็วและยังรับไว้ได้ลิเบโร เคาะข้ามมาครับเอาครับได้โอกาสบุกครับบดินทร์ลูกนี้ยังติดบล็อก ตั้งมาอีกทีตีข้ามมา รับไม่ได้เซตมาลูกนี้ แม่
อ่า
เสียเองครับลูกเดียวครับ
ลูกนี้ชิดเน็ตไปค่ะทำให้ตัวตีเนี่ยตีลำบากนะคะ
มาครับเสิร์ฟบดินทร์เดชาล้นอีกแล้วครับบอลสามต้อง free ball ไปก่อนครับนับหนึ่งนับสองนับสามครับไม่ตายเหมือนกันครับแล้วบุญสิตาแล้วยังไงครับ อิสราลองได้มาทางนี้บ้างครับตียังลองได้ครับทัศนวัฒน์ล้นไม่ล้นยังไม่ล้นแต่ต้องค่อยๆแล้วยังไงขึ้นมาอีกทีนึงหัวเสาฝั่งนี้บ้างครับ ทัศนวัฒน์ก็ยังเอาอยู่ครับแล้วหัวเสาที่เบญญาภา ต้องดูครับออกครับ เป็นคะแนนของเทพมงคลรังสีครับแต้มนี้สู้กันจนขาดใจครับอ๋อหมายถึงนักวอลเลย์เหรอไม่ใช่ฮะผู้บรรยายนี่แหละครับ
ไม่คนภาค <laughs>
นี่ฮะ
เออ
ออกชัดเจนครับ ทุกกีฬาที่ช่องเจ็ดของเราเลือกนำมาคัดสรรให้กับผู้ชมได้รับชมครับส่งเสริมเยาวชนกันด้วยครับอ้าว
รับได้
มาแล้วค่ะ
เซต
เซตเตอร์จ่ายบอลสั้นมาแล้ว แก้ไขอีกหนึ่งรอบจ่ายหัวเสามา บดินทร์ยังเก็บได้ค่ะ เซตเตอร์บดินทร์เลือกจ่ายหัวเสาลูกนี้แอบเร่งนิดนึง มาค่ะเทพมงคลต้องแก้ไขข้ามไป บดินทร์เดชาเซตเตอร์จ่ายบอลสั้นจะตีมาโอ้โห
โอ้โห ไม่ตายครับได้ไหมมา ลูกนี้ไม่ได้แต้ม แต่ ได้กำลังใจจากแอดอาร์ตไปเลยครับ
ครับ
ตรงนี้ต้องยอมครับ
เนี่ยขวัญเนตรฮะ
ใครจะไปรับ
<laughs> ขวัญเนตร
เป็นพี่รับไหมพี่รับรับไหมลูกนี้
ไม่ไม่ไหวอ่ะโอ
ไม่ไหวเหมือนกันครับ
้
โอ้สัตสีครับรับชมสัตสีด้วยครับชมทั้งสองทีมเลยครับกดดันลงไปบ้างครับ
เออ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับเอาสู้กันต่อครับ
ตั้งมาลูกนี้ครับ และได้ตีครับอ้าวพักบล็อกครับ แล้วก็ไปลงแดนของเทพมงคลรังสีครับ
ครับ
บดินทร์ได้แต้มครับ
โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้บนท้องถนนนี่รับรองทั้งไฟหน้าทั้งแต่นี่มาเต็มเลยนะคะ
เออทำไมฮะ
ก็ปาดนะคะ
เอ้ย
<laughs>
ปาด
เออ เออ เวลาเทพตีผู้ใหญ่ก็ชมใช่ครับคือเราบรรยายไปตามเกมของของจังหวะความมันของของลูกนั้นๆน่ะ
ครับ
ถ้าผมจะต้องใส่อารมณ์คือเนี่ยครับต้องใส่อารมณ์มันก็ต้องไปตามเกมอะครับไม่มีนะเป็นกลางอยู่แล้วครับมาครับ โอ้
ทัศนวันครับ
นี่ครับจังหวะ
ซ้ายบดินทร์
อืม
อ่าแล้วรับมาเนี่ย แล้วแก้มาเซตมาลูกนี้ตีครับเคาะไม่ต้องแรงตีลูกนี้อ้าวรับได้และล้นครับตั้งใหม่เทพมงคลรังสีอ้าว
โอ้ ย
ลูกมันเตี้ยไปครับแล้วก็ไปเจอบล็อกด้วยนะครับน้องน้ำผึ้งครับ
ครับ เออ
ลูกนี้ค่ะน้องน้ำผึ้งขึ้นไปเจอบล็อกสติตัวตัวกันเลย
ขึ้นดีแล้วนะครับน้ำผึ้งเนี่ยแหมแต่ว่าสะสีเนี่ยด้วยส่วนสูงนะครับใช่ครับ
เออ อ่านเกม เออแล้วก็อ่านเกมได้ด้วยครับว่าจะเล่นเร็ว
มอนสเตอร์บล็อกเต็มมือเลยครับ อือหือ มาครับ บอลแรกเทพมงคลรังสีครับขึ้นมาหัวเสาครับอุสตาออกไปครับอ่าไม่ได้ครับ คือจังหวะนี้มัน เบอร์เจ็ดครับ บอลแรกของเทพมงคลดับดีครับ เซตมาสามเมตรหลังครับดุสิตาอ้าวติดบล็อกเฉยเลยครับ
ลูกนี้นะคะบล็อกลงไปได้ค่ะ
กลับมาเป็น set point ครับ ของบดินทร์เดชาครับ จะเสิร์ฟโดยจิ๊กซอว์ครับสมิตานันท์ เอาครับเทพมงคลรังสีตีจังหวะนี้รองได้ ได้หรือเปล่าครับเซตที่สองแล้วตีลูกนี้อ้าว แล้วได้ครับ ได้ไปเลยครับเซตที่สองครับมา ได้จริงๆครับ โอ้ยเอาครับ ชมกันต่อครับ บดินเสิร์ฟ เริ่มเซตที่สาม ย้อนหลังไปครับบุญสิตา ลองได้ครับบดิน ตบกันมายังรองได้ครับปริศราครับลิเบโรตัวจิ๋วครับ ตบฝั่งลูกนี้ได้แล้วครับเอาครับ ขึ้นนำก่อนครับเทพมงคลรังสีในเซตที่สาม
ครับ เสิร์ฟโดยทางด้านน้องแบมเบญจวรรณเสิร์ฟมาลิเบโรรับไว้ได้ตั้งมาลูกนี้ตีเคาะข้ามมายังรับไม่ได้ครับบดินทร์เดชาได้บุกแล้วบอลเร็วแล้วก็ติดบล็อก เอาครับเริ่มต้นกันใหม่ ตีอีกทียังติดอยู่รับไม่ได้ตั้งอีกทีหนึ่งตีโอ้โหครับพลาดไปเองครับเป็นทางด้านน้องเบส
เหมือนลูกนี้พยายามที่จะแตะหยอดค่ะ
อ่า รับไม่ได้ตั้งมาลูกนี้ได้หัวเต็มๆและติดบล็อกเต็มๆเหมือนกันครับโอ้
ไปโดนน้องน้ำผึ้งนะคะ ลูกนี้สวยมาก
ครับ
จังหวะขึ้นเนี่ยตรงพอดีเลย
นี่ครับจังหวะขึ้น กระโดด
อ่าวันนี้เสิร์ฟครับลูกนี้ เล่นกันต่อและตี อ่า บล็อกล้มครับ ลูกนี้ครับ เดี๋ยวดูคนบล็อก น้องสะสีครับ นี่ฮะบล็อกแน่จริงๆครับ
บอลแรกนะคะ เข้าจุดเลือกจ่ายหัวเสามาลูกนี้ตีวางมาค่ะ บดินทร์เดชาจ่ายหัวเสาคืนมือซ้ายลูกนี้ ลงไปเลยค่ะ
เป็นน้องมะนาวครับโอ้โหยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยครับ พิจดาครับ
ครับ
รับได้แล้วตั้งมาทางด้านซ้ายน้องมะนาวตีซ้ายครับโอ้โห เอาไปกันใหญ่แล้วครับยังไม่ขอเวลานอกด้วยน้องดิวดูครับเสมอแล้วครับแปดต่อแปด
ที่เดิมค่ะ
สามลูกติดครับสำหรับด้านการเสิร์ฟครับดูครับ
เนี่ยค่ะ เสิร์ฟไปที่ว่างระหว่างลิเบโร่ค่ะ
วันสองครับ ต้องตีข้ามไปก่อนแล้วครับรองได้ครับบดินทร์ หัวเสาฝั่งนี้บ้างครับมะนาวหยอดครับเก็บได้ครับเทพมงคล หยอดอีกทีเหมือนกันครับก็ยังไม่เด็ดพอครับ นี่แหละครับโอ้โห แต่มันกลายเป็นดีครับ มันเหมือนมันจะสุดแต่ใจจะไขว่คว้าลิตเติ้ลจอนแต่ว่ามันกลายเป็นดีครับแน่เนี่ย
น้อง น้องพิจดาครับเด็กหญิงพิจดาหรือน้องมะนาวครับโอ้โห
เออ
เอาครับเสิร์ฟอีกครั้งครับโอ้โหมะนาวเสิร์ฟยาวๆไปเลยครับตอนนี้สิบเก้าต่อสิบสามแล้ว
ครับ สามแต้มติดแล้วครับมะนาวเสิร์ฟมาครับปริศรารับได้ เดินไปที่หัวเสาครับ ตีไม่ได้เหมือนกันครับ ทางด้านบุญสิตา บุญสิตาลองได้ครับ ถอยมาแล้วครับใครครับบุญสิตาคนเดิม ลองได้อยู่เช่นกัน มาฝั่งนี้บ้างครับ น้องเบสไอ้บุญสิตาหยอดบ้างครับอ่าได้ขึ้นมาครับ บุญสิตา ชูศูนย์ครับ
โอ้โห
กว่าจะได้แต้มค่ะ ล้มลุกคลุกคลานกันทั้งสองทีมเลย
แบบนั้นเลยครับแอดดิว
ค่ะ
โอ้
เนี่ย
ต่าง
โอ้เสียงเชียร์ก็หึมเลยครับ
เสิร์ฟดีครับจังหวะนี้ แล้วก็เทพมงคลรังสีได้บุกครับ ตีลูกนี้เอาครับ เซตมามะนาวแก้มาเออเกือบไปเหมือนกันแล้วก็เคาะข้ามมาสามเมตร ยังได้และได้บุกแล้วครับมะนาวตี ยังอยู่ครับ เอาครับเคาะข้ามมา ดูครับแม่ตื่นเต้นแต่ผมก็ตื่นเต้นไปด้วยโอ้ยเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โหครับ แล้วจบเลยครับ เป็น match point ที่สองเท่านั้นครับ บดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีครับพวกเขาคว้าสามคะแนนเต็มได้เลยครับ พลิกความคาดหมายครับ จากทีมที่ชนะแชมป์เก่ามาในนัดแรกครับ ทำให้ในกลุ่มนี้สนุกครับดูคะแนนกันก่อนครับสามต่อศูนย์เซตครับบดินทร์เดชายี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสามและยี่สิบห้า สิบเก้าครับทางด้านสุรนารีสามแต้มเท่ากันแล้วก็เทพมงคลรังสีอ่ะ มีสองคะแนนครับนี่ครับ